สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง knack Chira นะคะ ก็วันนี้นะคะแนทจะมาทำ how to ใหม่นั่นเองนะคะ เป็น how to เทพธิดาพญาดอกทองนะจ๊ะ ก็ชื่อนี่คิดมาแบบก็น่าจะเหมาะดีนะคะ เพราะว่า how to หรือว่าลุคที่เราจะแต่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลุคที่เป็นสีทอง glitter นะคะ ทุกอย่างก็จะตกแต่งไปด้วยแบบความระยิบระยับความทองนั่นเองนะคะ ก็ ขอเกริ่นก่อนนิดนึงว่าคลิปนี้นี่แนอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ็บคอแล้วก็ไม่สบายนะคะแบบตอนนี้แบบป่วย แต่ว่า เราจะต้อง <laughs> ทำตามหน้าที่นะคะ เราจะต้องปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ขาดช่วงนะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวแนจะเริ่มแต่งหน้าเลยละกันนะคะ วันนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดเยอะขึ้นหน่อยต้องขออภัยนะ เพราะว่าแบบ สติสตางค์ไม่ค่อยจะมีนะคะวันนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการ ใส่ ที่คาดผมก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะแนก็จะลง Eyeshadow Base นะคะของ Essence ค่ะ อย่างที่สองนะคะแนก็จะใช้ Palette White Four นะคะ ใช้สีน้ำตาลอิฐนี้นะคะในการคัดเบ้าค่ะ จากนั้นแนก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มในการคัดเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ จากนั้น blend ค่ะ blend ให้มันเข้ากัน จากนั้นนะคะแนก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะของคอลเลกชันเบอร์ 3 นะคะ ในการทาทั่วบริเวณเปลือกตานะ แต่ว่าเราจะทาให้มันเป็นกรอบชัดสำหรับลง glitter นะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะ เห็นไหมทาให้มันตัดขอบชัดแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรา กรีดลงไปตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะใช้สีนี้นะคะ ในการทาบริเวณที่ตาค่ะ โอเคค่ะ เราจะได้ตาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยก็จะเพิ่มสีทองไปนิดนึงนะคะ โดยใช้สีทองตัวนี้เลยนะ จากนั้นนะคะก็กรีดอายไลเนอร์นะคะใช้อายไลเนอร์ของ Big Eye นะคะ ในการกรีดตาที่ห่างนิดนึงนะคะ จากนั้นปัดมาสคาร่าค่ะในใช้มาสคาร่าของเฮนฟางนะคะในการปัดที่ตาเลยจ้ะ ก็ตาบนจะประมาณนี้นะคะส่วนตาล่างนะคะแนจะใช้ lip liner นะคะของ NYX นะคะ นี่สีส้มแบบนี้เลยในการทาใต้ตานะคะ แล้วก็จะใช้ glitter นะคะที่ซื้อมาจากร้านขายเครื่องเขียนในการแตะที่หัวตาจนถึงกลางตานิดนึงนะ แค่ค่ะจากนั้นนะคะแนก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะกรีดที่ตั้งแต่หางตาจนถึงกลางตานะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวลงมาในส่วนของหน้าเลยละกันนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็เดี๋ยววันนี้แน็กใช้รองพื้นของ L'Oreal นะคะสี N7 ค่ะลงให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ แค่ค่ะจากนั้นก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะไฮไลท์นะคะใต้ตาแล้วก็บริเวณหน้าผากนะจมูกแล้วก็คางค่ะ จากนั้นค่ะก็ตบด้วยแป้งบูเต้นะคะเป็นแป้ง Loose Powder นะคะเบอร์ 1ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้ contour นะคะ stick นะคะของ NYX นั่นเองค่ะ เป็น bronzer นะก็ ทำให้หน้ามันดูแบบว่า glow glow นิดนึง แล้วก็จะ contour เพิ่มนะคะโดยใช้ palette ของ ODBO นะคะในการ contour ให้หน้าเราพุ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็มาในส่วนของงานเขียนคิ้วนะคะนี้ใช้ที่เขียนคิ้วของไดโซะนะคะสี Soft Brown นะคะเพราะว่า สีมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะวันนี้แน็กอยากได้คิ้วอ่อนแล้วก็เป็นคิ้วที่ทรงตรงนะคะ วันนี้นะคะแนทก็จะปัดแก้มนะคะเป็นสี Sunny Rose นะคะของ Baby Bright นะคะซึ่งตัวนี้มันจะสีออกชมพูทองๆนะคะก็จะเป็นการปัดแก้มแล้วก็ปัดไฮไลท์รวมกันไปเลยนะคะ ต่อค่ะก็จะเป็นงานลิปนะคะวันนี้ใช้ของ Passion Vi นะคะเบอร์ 04 ค่ะ ก็จะเป็นสีนูดๆนะคะสวยมากสีนี้ จากนั้นนะคะแนก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะในการแท็บที่ปากเรานิดนึงนะคะ โอเคค่ะก็การเมคอัพก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าแนก็ยังไม่เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไม่จบเพราะว่าแนมี ของเล่นมานำเสนอนะคะนั่นก็คือ นี่เลยจ้าเพชรนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาติดกันนะ เราจะต้องเล่นใหญ่นิดนึงนะวันนี้ แล้วก็จะใช้เพชรเม็ดใหญ่นะคะแปะ แบบว่าแปะเป็นเสาหลักไว้ก่อนนะคะจากนั้นเดี๋ยวจะใช้เพชรเม็ดเล็กแปะตามนะ เราเป็นเทพธิดาดอกทองฉะนั้นเราก็ต้องมีดอกทองบนใบหน้าของเรานะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ <laughs> ลืมติดขนตาปลอม โอเคเดี๋ยวแน็กมานะคะขอไปติดขนตาปลอมสักครู่นะคะก็ขนตาปลอมในเจติก็เป็นของบอกต่อนะคะเบอร์ J002 นั่นเองจ้า ก็ขอเวลาไปติดขนตาปลอมก่อนนะคะ โอเคค่ะก็หลังจากที่ไปติดขนตาปลอมมานะคะ <laughs> ก็เติมมาทุกสิ่งอย่างเลยก็เลยเป็นแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่ไปเติมมานะคะก็มีใส่มงกุฎนะคะแล้วก็ใส่ต่างหูนะมีขนตาปลอมมีนั่นมีนี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะก็นี่เป็น finish look นะคะของเทพธิดาพญาดอกทองนั่นเองค่ะ โอเคค่ะก็จะได้ finish look ประมาณนี้นะคะก็จะแบบหวานแล้วก็มีความแฟนตาซีนะคะแบบเฮ้ย ดูมีความแบบเป็นเจ้าหญิงผู้ดีหรือยัง <laughs> หรือว่าต้อง เดี๋ยว เรียกองค์แม่แป๊บ โอเคค่ะนี่ก็เป็น finish look นะคะของลุคเทพธิดาพญาดอกทองนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ <coughs> รู้สึกไม่ใช่ตัวเองอะ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะวันนี้ก็ป่วยนิดนึงนะคลิปก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกนะมันรู้สึกแบบ เจ็บคอด้วยแล้วก็แบบเบลอๆนะคะก็ขออภัยด้วยนะหวังว่าเพื่อนๆจะดูกันรู้เรื่องนะคะ ก็โอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ สตาร์ทแรงมาก